ต่ออีกครับผมโอ้โหม่วงออกว่ะ มาดิตัวคูณโคตรเยอะเพื่อนน่ะ ตัวคูณโคตรเยอะลงมาอีกดิโอ้โหมาดิสีฟ้าต่อได้ไหม มาดิ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะผมนะนาคีนะเพื่อนนะวันนี้เปลี่ยนอีโมจิใหม่นะเพื่อนนะ วันนี้ก็ลงที่ 1,500 บาทนะเพื่อนนะ 1,500 บาท มาเจอกันในเกมสวีทโบนันซ่านะครับผมนะไปเปิดประเดิมไปหมุนเล่นๆก่อนว่า bet 15 บาทด้วยเพื่อนว่า ดูดิว่าวันนี้มันจะแตกหรือเปล่านะผมว่าอยากใจหนึ่งก็อยากแบบว่า ลองหมุนแบบ หมุนเล่นๆให้มันเข้าเองอ่ะ อยากเห็นอยู่เหมือนกันนะเพื่อนนะ ลองหมุนเล่นๆ ดูดิว่ามันผมไม่เคยเข้าดีกว่า ไม่เคยมันเข้าฟรีเองเลยอะอยากเห็นคลิปนี้อยากเห็นมันเข้าเองนะเพื่อนนะ ลอง bet น้อยๆดูนะ bet สูงๆไม่ค่อยเข้าให้เลย ลองมาเล่น bet น้อยๆดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะเพื่อนนะมารอติดตามชมเพื่อนๆว่าจะได้ตามใจหวังหรือเปล่านะเพื่อนนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นนะผมนะก็กดลิงก์มาได้ผมนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะก็ฝากสองทำแค่10 บาทนะผมมาฝากได้ทางธนาคาร True Money Wallet นะครับผม โอ้โห เอ้ย เกินไปหรือเปล่า ก็เว็บไซต์ของเรานะผมนะก็มีการแจกเครดิตฟรีนะผมนะสำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนนะผมนะ กติกาก็ทักทายมีได้เลยนะครับผม รีบตัวผมนะแค่ช่วงนี้เฉยๆเด้อ ใครมาช้าก็อดนะครับผม ไหลนอกโคตรดีแล้วนะ เดี๋ยวรู้ด้านในพอเวลาเราซื้อไปมันจะแตกหรือเปล่า วันนี้ไม่รู้จะได้ซื้อหรือมันจะเข้าเองนะเพราะนะมารอชมมันหน่อยแต่ถ้ามันเข้าเองผมก็ไม่ซื้อแล้วนะผมนะ เฮ้ย จะแตกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยจะเห็นมันแตกเองเลยนะ ไม่ค่อยจะเข้าเองเลยนะผมนะเกมหาเนี่ย เข้ายากอยู่เหมือนกันนะผมนะต้องเก็บอันนั้น4ตัวเลยโหโคตรเอาอ่ะ4ตัวเลยนะไม่ใช่น้อยๆแล้วนะแคนดี้อ่ะ4ตัว เนี่ยไอ้สีไอ้วงกลมใหญ่ๆนะผมนะต้องเก็บ4ตัวนะนะถึงจะเข้าฟีเจอร์มันได้นะผมนะ ทำเป็นเล่นยากอยู่นะ ยากอยู่นะ โอ้โห หมุนแป๊บเดียวหมดไปแล้วอะ ไปสัก20รอบไปแต่มันก็ให้คืนมาอยู่นะผมนะไม่ถือว่าขาดทุนเยอะนะผมนะ ทุนที่1,500ตอนนี้เหลือ 1,400 แล้ว มาอยู่สวย3ตัวแล้วโอ้โหตัวเพลงเข้ายังไงตัวท้ายเรียบร้อยเจ้า scatter เข้า4ตัวว่ะเพื่อนว่ะเพิ่งเคยเห็นนะเพื่อนนะสุดจัดเลยว่ะให้มันได้อย่างงี้ดิวะ นึกว่าจะไม่มาให้แล้วนะ ก็ยังดีอยู่ที่มาให้นะครับผมนะ มาดิ ไหลอยู่ไหลอยู่เข้าฟรีแบบเนี้ย เนี่ยไอ้พวกของมันนะผมไปดูมา ถ้ามันเข้าฟรีเองอ่ะ มันแจกแล้วผมนะแต่ถ้ามันไม่เข้าฟรีเองเนี่ยเวลาซื้อไม่ค่อยจะแตกเลยนะเพื่อนนะ หลักการนี้ ไม่รู้ดิผม ความรู้สึกผมแบบนั้นอ่ะ เนี่ย42 บาทคูณ11ไปดอกนี้468 บาทแล้วนะถือว่าโอเคอยู่นะมาดิกำไรหน่อๆแล้วเพื่อนอ่ะ กำไรมาหน่อๆแล้วว่ะไหลหน่อยเว้ยไหลหน่อยเว้ยไหลหน่อยเว้ย โอ้คูณ2เองนะไม่เป็นไรผมนะ โอ้โหกล้วยโคตรเยอะตัวคูณโคตรเยอะเอาว่ะ ไหลอีกแล้วโอ้โหนึกว่าจะไหลต่อตัวคูณเยอะจริงนะผมนะ ตัวคูณ44โอ้โหถ้ามันแตกเยอะอีกหน่อยแล้วนะมันเทิงแน่นะผมนะ มาสวยจัดอยู่เปิดประเดิมมามีคูณ20แบบนี้คูณ6ด้วยนะผมนะ โอ้โหเสียดายจัดเลย ถ้าไอ้เขียวแตกอีกสักตัวนะเพื่อนนะ เหลือแค่ตัวเดียวเองของตัวสีอ่ะ ต้องแตกหน่อยนะโอ้โหแต่ก็เปิดมาสวยอยู่นะ ทำเป็นเล่นนี่แหละ ต่อไป ต่ออีกต่ออีกต่ออีก ต่ออีกครับผมโอ้โหม่วงออกว่ะ มาดิตัวคูณโคตรเยอะเพื่อนน่ะ ตัวคูณโคตรเยอะลงมาอีกดิโอ้โหมาดิสีฟ้าต่อได้ไหม มาดิตัวคูณอีกตัวนึง ว่าตัวคูณจะให้อีกตัวนึงนะผมนะ มาดิ ไปอีก 1,200 บาทว่ะเพื่อนน่ะเอาจัดเลยว่ะเฮ้ยดอกนี้ซอสุดอะโคตรสุดอะเอาดิ เอาดิ 1,267 บาทเพื่อนว่ะ ไปอีก3หมุนไป ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ตัวคูณอยู่ไหน โอ้โหคูณแค่2มันว่ะ ไม่เป็นไรแล้วผมนะหมุนสุดท้ายไป ยังได้อยู่ยังมาอยู่ยังไหลอยู่ โหนึกว่าจะไหลต่อแล้วนะโหไม่เป็นไรผมนะกำไรหน่อๆแล้วว่ะคลิปนี้ 2,000 กว่าบาทแล้วว่ะ โอเคผมนะผมว่าต้องพอแล้วเพื่อนว่ะได้แล้วก็ต้องถอยนะผมนะอย่าอยู่นานเนอะมันกินคืนนะผมนะของพวกนี้นะผมนะก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้นาคีนะผมนะใครอยากสนใจอยากจะเล่นนะผมนะก็กดลิงก์ตามได้ผมนะมีแจกเครดิตฟรีสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม